จากการที่ได้ฟังธรรมะมาก็นาน บางคนก็ก่อนที่จะมีมูลนิธิด้วยนะคะ แล้วก็ได้ฟังแล้วเรื่องของจิตเรื่องของเจตสิกเรื่องของกุศลอกุศลเนี่ยละชั่วทำความดี และชีวิตประจำวันเนี่ย มีความที่จะเพิ่มบารมีอะไรขึ้นบ้างหรือเปล่า ง่ายมากไม่ยากเลยนะคะ สั้นด้วย ทำความดี หรือว่าเป็นคนดี เพราะว่าคนอื่นจะไม่เดือดร้อนเพราะเรา ใครๆก็ไม่เดือดร้อนใช่ไหมคะ มีใครบ้างที่ไม่ชอบหรือไม่ ได้รับประโยชน์จากความดี แม้เพียงเล็กน้อยที่เป็นสิ่งที่ดีคนอื่นก็ได้รับความสบายใจ นะคะ ไม่เดือดร้อนเลย แล้วก็ความดีก็ไม่ยาก ใช่ไหมคะ อาจจะบางคนเสียเวลานิดหน่อย แต่จริงๆไม่เสียค่ะ เพราะเหตุว่าเวลานั้นมีประโยชน์ ถ้าไม่ทำสิคะ เสียเวลา เพราะเหตุว่าเวลานั้นเสียไปแล้วโดยไร้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วลองคิดดูนะคะ เกิดมามีพ่อแม่หวังให้เราเป็นคนดี เพราะฉะนั้นการตอบแทนคุณ การบูชาคุณไม่มีอื่น นอกจากเป็นคนดี และยิ่งเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ทรงบำเพ็ญพระบารมี เพื่อให้เรามีความเห็นที่ถูกต้องตามความเป็นจริง เพราะว่าความดีแม้มีมาจากการสะสม แต่ว่าไม่สามารถจะดีกว่านั้น ถ้าไม่มีความเข้าใจธรรมะ ด้วยเหตุนี้การศึกษาธรรมะนะคะ ก็เพื่อที่จะเป็นปัจจัยสังขารขันธ์ที่จะให้ละอกุศล และก็ กุศลก็เกิดเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นทำความดีหรือเป็นคนดีเนี่ยค่ะ ไม่ยากถ้าเข้าใจนะคะ พูดก็พูดอยู่แล้ว ก็พูดดีเท่านั้นเอง ใช่ไหมคะ ก็ไม่ยากใช่ไหมคะ หรือแม้แต่กายวาจาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็เป็นผู้ที่ละเอียดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าจะบูชา ซึ่งเป็นพระประสงค์ที่ทรงบำเพ็ญพระบารมี เพื่อให้ทุกคนเนี่ยละอกุศล บำเพ็ญกุศล แล้วก็ชำระจิตให้บริสุทธิ์ด้วยปัญญานะคะ ก็คือเป็นคนดี เป็นการบูชาคุณของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย เป็นการบูชาคุณของพ่อแม่ผู้มีคุณด้วย และก็เพื่อนฝูงมิตรสหายทุกคนด้วย